ไอ้เหี้ยปาล์มไอ้เหี้ยปาล์มมึงดูดิไอ้สัสกูได้กระสูบใหญ่ ดู สี่นิ้วครับ นี่ สี่นิ้ว ตัวนี้สามนิ้ว นี่สาม สาม สอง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 แล้วก็เล็ก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามตัวปาล์มโอ้โห ตอนนี้เวลาเป็นเก้าโมง กระสูบใหญ่ ตรงนี้ ใหญ่ ตัวนี้กัดเหยื่อปักสองตัวนี้กัดเหยื่อปัก แต่ตัวนี้กัด ไมโครสปูนนี่ แต่นี่เหลี่ยมหมดเลยเนี่ยพวกนี้กัดเหลี่ยม ไมโครสปูนเหยื่อปัก สุดยอด